จัดส่งถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันแล้วนะคะ ถึงมือลูกค้าก็บีบแตรเอาฤกษ์เอาชัยกันเลยทีเดียว ทางเราก็ขอให้ลูกค้านำรถไปใช้ต่อยอดหาเงิน ให้ได้เงินกลับมาอีกเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยค่ะ รับรถปุ๊บ ลูกค้าก็ออกไปทดลองเลยทันที ขอขอบคุณลูกค้ามากนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจรถซิ่ง จากบริษัทสหกิจ ทางเรายินดีให้บริการด้วยความเต็มใจค่ะ